สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบกล้องติดรถยนต์นะครับจากแบรนด์ UCAM รุ่น Star Max นะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับ เป็นสองกล้องเลยบันทึก ตัวตัวเลนส์นะครับ จะเป็นเลนส์แก้วกระจกนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์เป็นของโซนี่นะครับเขาเคลมว่ากลางคืนเนี่ยสว่างมาก และรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบเรียบหรูนะครับผมส่วนปุ่มด้านด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มกดประมาณนี้ รองรับการ์ดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับผมคลาสสิกอ่าดีไซน์ข้างๆนะครับ หน้าจอหน้าจอขนาด สาม นิ้วนะครับผม ด้านบนจะมีช่อง ยู เอส บี เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบกล้องหลังนะครับผม แล้วก็เป็นปุ่มเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกับในมือถือนะครับว่าต่อ WiFi แล้วจะเป็นยังไงนะครับ วิธีการต่อนะครับ WiFi ของกล้องเข้ากับมือถือนะครับผมก็อันดับแรกนะครับโหลดแอปพลิเคชัน RoadCam ครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone หรือ Android นะครับ ก็คือใช้แอปตัวเดียวกันนะครับ R O A D Road ถนนแล้วก็ C A M Cam นะครับผม RoadCam หลังจากที่เราโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้ามาที่เลย การตั้งค่านะครับผมมาที่ WiFi นะครับ แล้วก็เลือก WiFi นะครับ ของตัวกล้องเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยด้วย เอ็น พี ดี underscore cardv นะครับ ตามด้วยเลขของรหัสของเครื่องนะครับผม แล้วกดลงไปครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ทุกเครื่องเลยครั้งแรกจะเป็นหนึ่งถึงแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ จากนั้นกดเชื่อมต่อครับ หลังจากที่เราเข้า WiFi เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกครับ แล้วก็เข้าที่แอปพลิเคชันนะครับ RoadCam ที่เราโหลดมาแล้ว พอกดเข้าไปปุ๊บ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่า เอ็น พี ดี คาร์ ดี วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงกลาง พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าภาพจากมือเอ่อตัวกล้องเนี่ยจะเข้ามาอยู่ที่มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถใช้งานได้หลักๆก็คือ ต่อเพื่อที่จะโหลดข้อมูลจากกล้องนะครับ ลงมือถือได้เลยทันทีใช้เป็นหลักฐานได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งใช้งานกดถ่ายกดหยุดจากมือถือได้ หรือแม้แต่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็จะเป็นพวกรหัส WiFi นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เมื่อกี้จะเป็นหนึ่งถึงแปดแล้วอาจจะตั้งเป็นรหัสอื่นให้คนอื่นไม่รู้นะครับผม แล้วก็จะมีพวกอ่าการเปิดรับแสงนะครับ ความสว่างของแสงมันจะมี อี วี นะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ว่าจะต้องการความสว่างประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีการ format card นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันของตัวกล้องนะครับผม โอเค พอเข้ามาได้ด้านหน้านี้ใช่ไหมครับผม ก็จะมีทั้งหมดสามปุ่มนะครับ ตรงนี้ก็คือวิดีโอนะครับ ก็คือจะเป็นกดปุ๊บมันจะเป็นการดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ แล้วด้านขวารูปภาพกด แล้วก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายเอาไว้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ อันนี้คือสลับกล้องนะครับ อันนี้คือกล้องหน้า ถ้าเราต่อเข้ากล้องหลังเนี่ย เวลากดปุ๊บมันก็จะสลับกล้องหลังนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตรงนี้เป็นรูปวิดีโอก็คือบันทึกวิดีโอนะครับ ด้านล่างเป็นรูปกล้องคือกดถ่ายรูปนะ เป็นภาพนิ่งนะครับผม ประมาณนี้ครับผม